สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ากลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ หากเจอในช่องทางอื่นทั้งเฟซทั้ง Twitter ทางใดก็คือของปลอมครับ คัดลอกเอาไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ ครับ พักมายาวๆเลยครับสองมื้อ กลับมาบัดนี้ขอให้ เฮงๆปังๆนำกันเด้อครับ ให้ ครับ มาตามต่อครับ เลขเด่นมื้อวันเสาร์ที่ห้ามีนาคมนี้ มีเจ็ดแปดหกสามเก้าครับ เลข วิ่งรูดก็เจ็ดแปดครับ ถ้าตัวเดียว ให้เป็นเจ็ดครับ เบิ้ลระวังเบิ้ลแปดแปดครับ มีโอกาสเบิ้ลครับมื้อนี้มีโอกาสเบิ้ลครับ เบิ้ลแปดแปดครับ แนวทางสองตัวจอครับ แนวทางสองตัวจอก็มี แปดสามแปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้าครับ ครับ มาเบิ่งแนวทางสามตัวกันครับ มื้อนี้ขอให้สามตัวมาเด้อครับ เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดเก้า เจ็ดสามแปด แปดหกสาม หกเจ็ดสามครับ ตัวกันหรือตัวระวังครับ สี่ครับ วันเสาร์นี้ เลขกากีมักซิมาครับเลขสี่ครับเลขดับสี่สามสี่แปดครับ เน้นสี่สามสี่แปดครับ ครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับมีเข้ามีหลุด ครับ ถ้าผู้ใดมักแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเป็นกำลังใจให้กันกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็บ่ กดข้ามโฆษณาครับ เบิ่งให้แหน่จักหน่อยก็ยังดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับสวัสดีครับ